จะทำของสอง
อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map จำลองซูโม่มา แล้วเราก็ไม่ได้อัด map นี้นะ แล้วแบบเห็นพี่แป้งอัดเราแบบพี่แป้งอัดก่อนเราเราก็แบบ ไม่ได้ปะเราแบบไปเจอ map ก่อนพี่แป้งปะ เราก็อัดหลังพี่แป้งนิดนึง <coughs> เราไปเจอ map หนึ่งนะ map ผี พอที่จะเข้า map นั้น นี่เราไปเจอ map ผี แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวจะอัด คลิป นี่ map ผี เดี๋ยวเราจะอัด map ปากัวรถวีแซ พรุ่งนี้
ต้องมีดอกไม้ให้กันถึงบอกรักถึงคิดถึงนั้นมีกันทุกวัน
รีบอัด ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวก็เข้าเกมเอนดอน เอ้าทำไมบอกว่าลงไม่มีพิมพ์ว่าโลใหม่ ทำไมไม่บอกว่าโลใหม่
เท่าไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน
<coughs>
แงนมองไปบนฟ้า
ทำไมไม่
ไม่รู้ว่า
เมื่อกี้ตัวอะไรใหญ่ๆ
หนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน
เราจะมาฝึก
แงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว
กล้ามขาก่อน
อะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับ
ฝึกพุงก่อน
ความรักที่ผ่าน
อย่างนั้นสู้กับอีกก้างไป
ไม่เจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน แงนมองไปบนฟ้า
ว่าไงไอ้ก้าง
ไม่รู้ว่ามองอะไรทั้งที่
ไอ้ก้างแบบโอ้ my god
เหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน
เราเพิ่มน้ำหนักเข้าไป
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตาม วาสนา
<coughs> แป๊บนึงนะ ของเพิ่มน้ำหนักอะไรเนี่ย <coughs> ชั่วโมงลูกไหนวะเนี่ย นี่ใครอ๋ออีกที่หนึ่ง อะไรอะ มันคือสัตว์เลี้ยง
กอดกับคนจนหน้ามน ว่าเหม็น กอดคนมี
มันมีโซนใหม่โซนคริสต์มาสอุ้ยต้องรับคริสต์มาสด้วยเหรอเรากินอันนี้น้อยเรากินนี้ก่อน มา <coughs> มา ไอ้ง่าไอ้แก่ยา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 ไอ้เล้งมึงอย่านะถ้ามึงผลักเมื่อไหร่นะเดี๋ยวต้มเล้งแน่ แม่เตรียมหม้อหน่อยหนูจะต้มโครงกระดูกผีเล้งแล้วอ่ะ แม่เตรียมหม้อหน่อย เตรียมหม้อหน่อยหนูจะต้มกระดูกโครงกระดูกผีเล้งเนี่ย <coughs> อะไรอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ย โซนใหม่
จะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟนเดินจับมือควงแขนเย็ดแม่ไปหมดคนหน้าตาไม่ดีผมมันก็คงต้องอดต้องซื้อกินดอก
โซนใหม่ โอ้โหแม่งตัวใหญ่ชิบหาย ตัวนี้ใหญ่กว่า
และต้องรอในชาตินี้หรือชาติหน้าตอนบ่ายๆถึงจะเจอกับรักแท้หรือต้องรอชีพมาลายคบกับใครใครก็ทิ้งก็เทเซกูบายมองตาย
อ๋อมันต้องไปโซนนั้นก่อน
เวนอ ละทางผู้ฟังเอ๋ย เวนอคันนั้นเจ้าจะได้มีคู่สอนงามงอนให้มาเป็นของอายเศร้าแหลกมาอายเสียง
โอ้โหดูแค่ดูแขน แขนนี่มันล่ำบึกบึกเลย
มาอาย คนงามเอ๋ย
หูก่อน อย่า
แม่ฟันให้ละเพียงไปน้องเป็น
อย่า ไอ้ยะ
ใจประสงค์ละไม้มันเจ้ายอดโซ่บ่อยากแฟนคงความดอกไปหา
อย่า อย่า อย่า
ลาบ่เห็นใจอาย
อย่า อย่า
งาม
อย่า
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปที่
อย่า อย่า เหมือนไอ้นี่อ่ะเหมือนมวยจีนอ่ะ
ยังไม่มีผัวยก
เหมือนแบบเอาแบบเวลาอะไรอย่างเงี้ยอียะ
อร่อยอร่อยผัวดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะแม่เมียก้อย
เหมือนมวยจีน
ไว้นอ ไว้นอ ละทางผู้ฟังเอ้ย ไว้นอกันแม่นเจ้าจะได้มีคู่สอนงามงอนให้มาเป็นของอายซาแรงมาไอสิเฮ็ดสู่คืนนอนขึ้นมาละไอ
ต่อไปขา ตอนนี้เริ่มบึกแล้ว ต่อไปขา
คนงามเอ้ย บ่มี
ไม่ใช่อะไรจะไปสู้กับไอ้งั่ง
มาส่งไม้มันเดากาบลู
ไอ้งั่งไม่ใช่งั่งเลย
ของดอกไปหาแกปลาบ่เห็นใจอายแน่
ไอ้ต้มเหลง
คนงามเอ้ยยังไม่มีผัวยก
โอ้โหตอนนี้เริ่มบึกแล้ว
จะมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบ
ไปเป็น ซูโม่เต็มตัวแล้ว
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะเป็นเรื่องลอย
สุดยอดเย้ย
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีจะมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะเป็นเรื่องลอย
เท่าไหร่อะ <coughs> โอ้โห เดี๋ยวมึงทำเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งใส่เดี๋ยวมึงทำเป็นน้ำแข็งใส่
ละน้อง คนงาม
ไอ้เล่งมามึงมามึงมาเลยไอ้ต้มเล่ง ไอ้ต้มเล่งไป เออต้มเล่งไปเลยเดี๋ยวทำซุปต้มเล่งแน่นอน มันต้องส่งไม่ต้องแบบ เออ ไม่ต้องส่งใช่ไม่ต้อง สงสัยเสียงอะไรนะฮะ ก็เด็กแถวบ้านก็เล่นเป็นประจำนะฮะ ว่าจัดคลิปเสร็จเดี๋ยวเข้าเกมแอนดอน อืม เอาไหนดี มาต้มเล้งมา ต้มเล้งมา
สไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอเป็นสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เช่าถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานก็คือวินเซิร์ฟก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถึงใจ
ปีใหม่นี้ <coughs> ใครกลับบ้านกันบ้างไหมเอ่ย ถ้ากลับบ้านคอมเมนต์ บอกได้นะ ปีใหม่นี้เราก็อยู่แต่อยู่ปีใหม่นี้เราก็อยู่กรุงเทพนี่แหละเราไม่ได้ไปไหนแหละเราก็กิน หมูกระทะกันอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละ เมื่อวานเราไม่ได้อัดคลิปมา2 วันเพราะว่าเราหนีเที่ยวใช่ไหม เมื่อคืนเราไปเจอเราไปเมื่อคืนอ่ะเราเจอใครรู้ไหม ลำยองหนองหินห่าว ใครเป็นแฟนคลับลำยองก็ ไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องอิจฉานะเรา มีคลิปแล้วเราก็เอาคลิปลงไปแล้วด้วยเดี๋ยว เราจะเอารูปที่เราถ่ายลงด้วย
มาเห็นหน้ามนหาลังเสือกะมงเท่ง มาเห็นหน้ามนหาลังเสือกะมงเท่ง เต้นโดดีดง ลงลง ลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ลงลง ลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโด
<coughs> เห็นล่ามแล้วเหลือแต่ขา
ฐานะของอายมันบ่ได้ดีคือเขา เจ้าก็บ่แง้มบ่เจ้าเห็นอายมันคนเก่า ลีลาแบบนี้มันเป็นนิทานมาบอกเรา เจ้าไปกับเขาโดยที่อาย
เอาไปต้มเล้งอีกรอบ
เฝ้าดอกแม่แค่กระดิ่งน้อง เฮ็ดจั่งใดเด็กนาง
ทุกกลับไปต้มเล้งอีกรอบ
สนและบ่อยากมอง เป็นต้นบ่อายบ่สนซองแต่บ่ธรรมดาที่บ่มีปัญญา นางบ่ไหวความมองบ่มีเงินคำมีแหวนทองอายก็คงได้เห็นภาพเจ้าของ
รูปร่างหน้าตาก็บ่หล่ออีพ่ออีแม่เพิ่นให้มาฐานะครอบครัวของอ้ายนี่นาพ่อแม่เพิ่นหลายหาย น้องคนดีก็คงบ่มีวันที่จะมาสนใจเพราะว่า
มันบั๊ก
มีแต่หัวใจเลยบ่มีคนใจก็มาสนไม่รู้ว่าอ้ายคนจนแล้วบ่มีไผสนอยากให้น้องเห็นใจในหน้ามนอยากเป็นคนของใจของใครจากคนแต่มันเป็นที่อ้ายบ่มีใครสนจนบ่มีคนสนใจก็เลยต้องสนแบบนี้ไปในหัวใจของอ้ายยังว่างยังมีไผสักคนมานั่งข้างทางสิได้บ่น้อยลาเอ้ยคำนางแก
มาต้มเล้งมา มันไม่ใช่โซนคริสต์มาส
้มแดงสายตาแย่งใจเจ้านางเป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกไผแม่ใด คนงามผู้บ่สนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้
อ๋อใช่ ใช่ใช่
เอา
อันนี้ดี อันนี้ดีกว่า
เด้เจ้า
ไปเพิ่มพลังแป๊บ
ไม่ได้อายแข็งแกร่งบ่อายดอกแต่ แต่แก้มแดงๆของน้องเห็นอายแล้วใจละลาย อายเลยมักลงหักแต่เจ้าจนใจจะวายโอ้
กินข้าว
หักแท้เด้
ข้าวอะไรวะเนี่ย
โอ้น้องไอ้ที่ได้จับจองมาแต่งดองหาเงินบัตรเซินมาใส่ซอง ไหนก็น้องลองโอ้ละนอนนอถ้าอายหักสีบ่ลอ ถ้าเจ้าได้หักและบ่สัญญาบ่
อะไร
ว่าแท้ละนอฐานะของอายมันบ่ได้
เอ้ามีเราอยู่ในแมป
เจ้าของบ่แนมว่าเจ้านั้นกลายเป็นคนเก่า
คนเดียว
นิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานมาบอกเรา เจ้าไปกับเขาโดยเหตุผลอายมันคนจนเศร้าทุกข์แรงที่ไปกินนอน เห็นใจเด็กหน้ามนเจ้าของบ่สนและบ่อยากมอน จำนวนบ่อายบ่ซึมซ้อนคนธรรมดาที่บ่มีปัญญาที่จะเลือกนางมาไว้ครอบครองบ่มีเงินคำบ่มีแหวนทองไอ้ก็คงเป็นเห็นแต่ภาพจำลอง
แต่ว่าอายมันจนระบ่มีไผสนอยากให้น้องเห็นใจในหน้ามนอยากเป็นคนของใจของไผสักคนแต่มันติดที่อายบ่มีไผสนจนบ่มีคนสนใจก็เลยต้องสนแบบนี้ไปอยู่ที่หัวใจของอายยังว่างยังมีไผจักคนมานั่งข้างทางสิได้บ่น้อยลาเอ้ยทำนางแก้มแดงสายตาแยงใจเจ้างามจะลูกผู้ใดมาเป็นลูกใน
เอาน้ำหนักเยอะกว่านี้ก่อน
แม่
โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
งามบ่สน
กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วล่ะบาย
นายมันคนบ้านนอก